ຫຼັງຈາກเฮากินข้าวแล้วแล้ว เฮาก็สิมากินส้มหมากม่วงเนาะ หมากม่วงนี่บ่แม่นหมากม่วงซื้อจากตลาดเนาะ หมากม่วงมาจากกกเลย เบิ่ง กรอบแซ่บนะ บ่คือหมากม่วงซื้อมาแต่ตลาด มันสิแบบอ่อนๆ เหี่ยวๆ เนาะ อันนี้หมากม่วงธรรมชาติ ขึ้นธรรมชาติเลย บ่ได้ใส่หยัง เป็นตามฤดูกาลบ้านเฮา กำลังปาดกินกับแจ่วแซ่บแม่พรทิพย์ นี่สองหน่วยไปเลยนะ อยากให้ทุกคนได้กินเด้ หมากม่วงแบบนี้ หมากม่วงเเอามาจากกกมันสดๆ เลย บ่คือหมากม่วงเฮาซื้อตลาด มาหน่วยที่สอง หน่วยที่สอง ต่อหน่วยที่สอง มีดเฮาก็สิบ่เข้าปานใดเนาะ มีดมีอันเดียวนี่ ออก ออก ດຽວເຮົາຊິກິນກັບແຈ່ວແມ່ພອນທິບນີ້ລະ ແຈ່ວແຊບ. <laughs> ເຮັດດີໆແມ່ ເອົາໃໝ່ເລີຍ ນັ່ງດີໆ ເອົາໃໝ່ເລີຍ. ລຸງເອກເອົາແຈ່ວແມ່ພອນທິບມາຝາກ ນີ້ເຮົາກໍຊິມາກິນກັບໝາກມ່ວງນີ້ລະ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງຂອງເຮົາໄວ້ຕ້ອນຮັບລຸງເອກ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລຸງເອກກິນ ກິນພ້ອມເຮົາ. ນີ້ເຮົາຊິມາປາດກາບໄປ ແຈ່ວແມ່ພອນທິບ ຖ້າແຊບແຊບແຊບ.
ມາແຕ່ດ້ານໜ້າເປັນນີ້.
ແມ່ນຫຍັງເກາະ?
ໜ້າມາແຕ່ດ້ານນີ້ນະ ໜ້າຄືເປັນອັນນີ້.
ຄືເປັນບ້າ ບັກຄຳ.
ໜ້າດຳບໍ່?
ໄປໄໝ ໄປ. ມັນມີຢາງເນາະ ບາງຄົນແບບໜ້າໄປຖືກອະ ໜ້າໄປຖືກອະ ໜ້າເປັນຮອຍ. ໄປລ້າງນ້ຳມັນອອກເລີຍ. ການເຮົາຂອງມັກເລີຍ ປາດແບບນີ້ລະ ງ່າຍໆ. ເຮົາຊິບໍ່ປາດໃຫ້ມັນງາມເນາະ ເພາະວ່າເຮັດແນວໃດມັນກໍແຊບ ມັນກອບ ກອບ ກອບ ສົ້ມໆ.
นี่ เฮาสิเฮ็ดไปตอนใหญ่ๆเลยนะ มันยังบ่ออกแกนเนาะ มันยังเป็นแกนอ่อนอยู่ นี่ มันสิมีในอยู่เนาะ ถ้าสมมุติมันใหญ่กว่านี้มันสิออกแกนแล้ว ตอนนี้มันกำลังแซ่บ นี่ อันนี้ยามมันดิบเนาะ ถ้าลุงเอกมาตอนมันสุก เฮาก็สิเอาตอนสุกมาฝากลุงเอกกินอีก เอาในออกไปเนาะ เฮากินแต่ละเทื่อเฮาก็ปาดแบบเนี้ยเนาะ ง่ายๆ บางเทื่อเฮาก็ตำ วานนี้เฮาตำ มื้อนี้เฮาสิมาจ้ำแจ่วแม่พรทิพย์แซ่บๆ เอาแบบนี้แล้วเนาะ
กินนำอยู่บ่หมูน้อย
กิน
ฮะ
เบิ่งเสียงแก๊กแก๊ก ง่ายๆ เฮาปาดนะ ถึงหน้าตามันบ่งาม แต่รสชาติแซ่บก็พอ ใกล้หมดแล้วเนาะ ได้หลายเติบ
แล้วตอนนี้เล่น YouTube ไปฮอดไสแล้วเนี่ย
กะยังบ่ฮอดไสอยู่แหละ กะคนติดตาม
ใส่บ่ YouTube ชีวิตยูทูบเบอร์ ดนๆลงคลิปเทื่อ ยูทูบเบอร์หล่านาง
สองมื้อลงละ บางเทื่อก็สาม นี่เด้ คนติดตามกะ 3,000 3,000 กับ
3,800 3,800 จำนวนชั่วโมง 2,000 กว่า ลุงเบิ่งเมื่อกี้นี่ ยังขาดอยู่ 1,900 จั่งสิผ่านเกณฑ์
ฝากไปติดตามหน่อยเด้อ ช่วงนี้คนติดตามก็บ่หลาย กดก็บ่หลาย แล้วก็บ่มีกำลังใจลงปานใดละ ຝາກ
บ่แล้วบ่ค่อยลงคลิปเนาะ ลงแต่ซ้ำๆอยู่ฮะ ลองไปดำนาเบิ่งดูล่ะ หล่านางมาดำนาจังซี่รับรองเลย
ไปเก็บหอยดิ
ก็ลุงเอกก็บอกอะดิ เก็บหอยน่ะ ก็ไปถ่ายคลิป
มีหอยได้
ก็นั่นแหละ ก็บอกให้ไปเก็บฮะ เจ้าของเขาบ่ไปเฮ็ดคอนเทนต์ บางกี้ลุงขี่รถจักรมาก็ยังมีคนเก็บหอย เด็กน้อยเก็บหอย ก็ใส่หมวกกุ๊บก็ถ่ายคลิปไปเก็บหอย ก็มีหมู เดี๋ยวหมุยมานะ ก็ให้หมุยไปถ่ายคลิปให้
มันตั๋วเนี่ย มันบ่มา
เอา แม่นติ
นั่นล่ะ มันตั๋วไป 10 เทื่อแล้ว
แล้วมัน
บ่ ถ้าไปคนเดียวก็มันบ่มีหมู่ ก็จักไผสิถ่ายให้ ถ้ามื้อหลานว่าง ว่างมาจากโรงเรียนมันก็บ่ไป จักไผสิไปนำ
<laughs> กิน
ถ่ายแต่ละเทื่อก็ถ่ายเอง
แม่นบ่
แม่น
กล้องก็บ่ค่อยแจ้งปานใด
แม่น กล้องก็แฮง
เดี๋ยวถ้า
ความจำก็แฮงเต็ม โอ้
ถ้า FC ใจดี ส่งกล้องใหม่มาให้
ถ่าอยู่เด้อ ยังถ่าอยู่คือเก่า <laughs> ถ่าไอโฟน ถ่าไอโฟนคือเก่า
โอ้ ถ่าไอโฟน <laughs> รายได้จากลุงเอกมันลดลงไป 2 เดือนนี้ ทั้งเพจทั้งยูทูบ งงเลย ว่าที่ซื้อให้จักเครื่องอยู่ เขาโทรศัพท์จีน เสี่ยวมี่ แต่ตายเลยว่าหมื่นกว่าบาทบ่ได้เลย เพราะว่ารายได้มันลดลงไปหลายเลย 2 เดือนรายได้หายไปเป็นแสนนะ เป็นแสนบาท เพจบ่ได้เลยเงิน เพจบ่ได้เงินเลยเด้ ลงเพจนี่ลงล้าๆ เลยเด้ คนเบิ่งหลายๆ อะ มันบ่ได้ปิดสร้างรายได้ แต่ว่ามันบ่ได้ให้เงิน ก็เดี๋ยวต้อง หล่านางก็ต้องลงคลิปดุๆ ลงคลิปดุๆ นี่ละกินแจ่วแม่พรทิพย์ไปก่อน แล้วก็ถ่ายแจ่วแม่พรทิพย์ไปนำ <laughs> เอาฝากอัน
ฝากไปติดตามช่องยูทูบหน่อยเด้อทุกคน หล่านางสาวหินบูน ช่วงนี้คลิปมันคนกดบ่หลายเลย คนเม้นก็บ่หลาย บ่มีกำลังใจลงเลย คนติดตามบ่ขึ้นเลย ให้มันขึ้น 500-600 แน่ 5-6,000 แน่ สำหรับ <laughs> นี่หาสิ 3,000 โอ้ย บ่มีกำลังใจลงเลย คนกดบ่ฮอด 100 แล้วบัดนี้ บ๊ายบาย